วันนี้หวานจะมาเล่าประสบการณ์ในการหาหมอสิวออนไลน์ครั้งแรกค่ะ ซึ่งหวานหาหมอนะคะจากแอป SkinX นั่นเองค่ะ ดีมากๆเลยในยุคโควิดแบบนี้ กลัวก็กลัวไม่อยากออกไปไหน และที่สำคัญก็คือ มันง่ายสะดวกอยู่ที่ไหนก็สามารถหาหมอได้ทันทีเลยค่ะ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่หวานแอบเห็นเล็กๆน้อยๆก็คือเราสามารถแบบปรึกษาคุณหมอก่อนที่จะแบบไปทำหัตถการต่างๆได้ อย่างเช่น สมมติว่าเราอยากจะไปโบท็อกซ์เราไม่รู้จะปรึกษาใครเราสามารถแบบเข้าไปสอบถามคุณหมอก่อนได้ด้วย วิธีการใช้งานก็ง่ายนะคะ เราเข้าไปกรอกประวัติข้อมูลนู่นนี่นั่นนะคะ ให้ครบเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็สามารถหาคุณหมอได้เลยนะคะ แล้วเราก็ต้องดูว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยคุณหมอท่านไหนนะคะ เปิดรับอยู่หรือเปล่านะคะ เราก็สามารถไปใช้บริการได้ แต่ถ้าเกิดเราเจาะจงแล้วว่าอยากจะทำกับคุณหมอท่านหนึ่งแต่เขาไม่เปิดออนไลน์ เราก็สามารถไปจองนัดเวลาไว้ก่อนก็ได้นะคะ บอกเลยว่าในแอปนี้มีหมอฤทธิ์ด้วย ก่อนที่จะเลือกคุณหมอก็อย่าลืมดูรายละเอียดข้างในก่อนก็ได้นะคะ ว่าคุณหมอท่านนี้ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลคลินิกไหนเผื่อเราแบบอยากได้ใกล้ๆบ้านเรานะคะ แล้วก็ไปดูข้อมูลของคุณหมอแต่ละท่านได้นะคะ ว่าเขาถนัดอะไรคุณหมอเขาก็จะเขียนเลยนะคะ ว่าเขาจบมาจากที่ไหน และที่สำคัญในนั้นก็มีรีวิวให้ดูด้วยนะคะ ว่าคนที่รักษากับคุณหมอท่านนี้เป็นยังไง คุณหมอท่านนี้ได้กี่ดาวนะคะ แล้วก็มีเรทราคาบอกอยู่เสมอค่ะว่า 15 นาทีกี่บาทนะคะ แต่หวานว่าก็ไม่แพงนะ 15 นาทีนี่เยอะมากๆเลยนะคะ แต่หวานน่ะรู้สึกประทับใจมากๆนะคะ เพราะว่าคุณหมอทำให้หวานรู้จักกับยาสิวอีกตัวหนึ่งนะคะ ไม่เคยรู้จักมาก่อน ก็ยังไงเดี๋ยวหวานมาต่อ EP 2 แล้วกันเนาะ